อีกเรื่องหนึ่งนาตาลีเล่าซิเหตุเกิดเหตุอะไรยังไง
เมาให้ฟังนี่เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับคนที่มีบ้านแล้วก็มีเพื่อนบ้านที่ไม่รับผิดชอบสุนัขของตัวเองนะ
อืม
คือนาตาลีเดวิดเนี่ยเขาอยู่บ้านแล้วก็มีหมาข้างบ้านเนี่ยพันธุ์โกลเด้นตัวเบ้อเริ่มเลยตะกุยมุงลวดขาดแล้วก็เข้ามาในบ้านของนาตาลี
อุ้ย
มาวิ่งไล่แมวของเขาแมวเตลิดเลยแล้วกำลังจะวิ่งขึ้นชั้น2แล้วคิดดูเนี่ยนาตาลีเขาอุ้มลูกเลี้ยงลูกอยู่ชั้น 2 จังหวะที่วิ่งขึ้นบันไดมาสวนมานาตาลีคว้าเชือกไว้ทันคล้อง
โอ้
อืม
คอ
เนี่ยดู
คว้าไว้ทันเนี่ยวิ่งเข้ามาในบ้าน
ดูภาพก่อนนะคุณผู้ชม
ตะกุยเข้ามานะคะวิ่งไล่แมวแล้วก็เขาบอกว่าถ้าณเหตุการณ์เนี้ยเขามากัดลูกล่ะ
เออ
แล้วลูกยังเล็กหรือว่ามาเหยียบลูกอะไรอย่างเงี้ยจะเกิดอะไรขึ้นก็มีการไปแจ้งความแล้วก็ข้างบ้านก็มีการรับผิดชอบแล้วล่ะก็จ่ายค่าเสียหายมาแต่
เออ อืม
เมื่อวาน
ว่าไม่อยากให้เหตุการณ์เกิดขึ้นอีก
ช่วงค่ำวานนี้นะฮะไปลงบันทึกประจำวันนะฮะเจ้าของสุนัขก็ชดใช้ค่ามุ้งลวดที่เสียหายแล้วก็นาตาลียังแจ้งเรื่องให้ผู้จัดการหมู่บ้านทราบนะครับแล้วก็ลงในไลน์กรุ๊ปหมู่บ้านเลยนะฮะคอมเมนต์
ค่ะ ค่ะ
มีคอมเมนต์มาถามบอกทำไมไม่ปิดประตูบ้านนาตาลีก็ตอบบอกก็ที่ไม่ได้ปิดรั้วเพราะรั้วเคยล้มใส่มา2
เอ้า
ครั้งโครงการเปลี่ยนรั้วให้แล้วแต่ยอมรับว่ายังหลอนๆกลัวล้มมาทับลูกก็เลยไม่ได้ปิดรั้วบ้านตลอดนะครับเดี๋ยวลองไปฟังนะอันนี้เป็นภาพที่น้องหมาเนี่ยเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยนะนาตาลีอยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทั้งสามท่านเลย
จ้า
ถามหน่อยจ้านาตาลีจ๋าเหตุการณ์วันนั้นน่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะเดี๋ยวเล่าย้อนเหตุการณ์นิดนึงได้ไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ใช่ วันนั้นก็คือเมื่อวานนี้เลย ร้อนก็คือว่าเป็นช่วงเช้าประมาณแบบ10 โมง10 โมงกว่าอะไรเงี้ยพอดีคุณสามีเพิ่งออกไปทำงานแล้วทีนี้รั้วบ้านอ่ะมันก็ยังเปิดอยู่แต่ก็คืออย่างที่เมื่อกี้ที่บอกว่าคือประตูบ้านอ่ะมันเคยล้มมาใส่โดนสามีไปทีนึงแล้วก็เฉี่ยวคุณแม่ไปหนึ่งทีแล้วไอ้เราก็แบบกลัวไงแต่ว่าคือตอนนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยัง
ค่ะ
ค่ะ
หลอนอยู่ก็ยอมรับว่าแบบไม่ได้ปิดตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วก็เผื่อแบบบางทีคนมาส่งของเนาะเราแบบแหมก็สั่งออนไลน์เนาะแม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เออ
<laughs> ก็แบบบางทีเขามาส่งเราก็ไม่สะดวกมาเปิดตลอดเวลาแล้วก็โควิดอีกก็เราก็อาจจะพี่วางไว้หน้าบ้านโน่นนี่นั่นก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราไม่ได้ปิดรั้ว
ค่ะ
แต่เสร็จทีนี้คือมันก็บ้านเราอะเนาะเราก็เปิดประตูกระจกแล้วก็ปิดมุ้งลวดเอาไว้เพราะว่าเมื่อวานเช้ามันก็อากาศดีเราก็ให้อากาศถ่ายเทในบ้านเราก็ปิดมุ้งลวดไว้ให้ลมมันเอื่อยๆเสร็จปุ๊บก็ คุณสามีก็ออกไปทำงานไอเราก็ยืนเปลี่ยนผ้าอ้อมลูกอยู่บนชั้นสองอยู่ไอ้บนโต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมสูงสูงเงี้ยค่ะแล้วก็ว่าเอ๊ะทำไมได้ยินเสียงหมาเห่าแต่แบบมันใกล้แบบรู้สึกมันใกล้เหลือเกินแต่ก็ยังคิดว่าสงสัยไอ้เจ้าตัวนี้มันคงวิ่งมาในโรงรถบ้านเรามั้งเพราะว่ามันเคยเข้ามาในบ้านเนี่ยสองครั้งแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ไม่เคยเข้ามาในตัวบ้านใช่ไอ้เราก็คนรักหมาเราก็ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยแต่ก็สักพักเอ๊ะมันชักใกล้ขึ้นดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆก็เลยอุ้มเจ้าเบนเข้าเอวแล้วก็รีบลงไปดูข้างล่างก็คืออย่างที่เห็นในคลิปเลยคือเปิดประตูเลื่อนจากชั้นสองลงมาข้างล่างก็คือไอ้เจ้าน้องหมาก็คือสวนขึ้นชั้นสองหนูก็ได้ความตกใจเนาะแบบว่า
อืม ค่ะ
คือเราก็คว้าคอหมาเลยคือโชคดีว่าเรา ไม่ได้เป็นคนกลัวหมาใหญ่อะไรเงี้ยคือหนูก็คว้าเลยอะไรเงี้ยเขาใส่คือมีปลอกคอแต่ไม่ได้มีสายจูงก็คือเราก็กระชากคอลงมาเลยเพราะว่าแบบเราก็กลัวมันวิ่งขึ้นชั้นสองไปคือเราตอนนั้นตกใจมากเราไม่รู้ว่าแมวเราอะอยู่ไหนเพราะว่ามองไปที่ประตูมุ้งลวดคือมุ้งลวดมันเปิดทั้งบานเลย
ค่ะ เออ เออ ค่ะ
ใช่เราก็กลัวแมวเราแบบวิ่งเตลิดออกนอกบ้านเพราะคือหนูเลี้ยงแมวสองตัวคือเลี้ยงเป็นระบบปิดแบบอุปการะมาก็แบบเราก็เลี้ยงของเราอย่างดีอะแบบก็
ค่ะ
อืม
ตกใจแบบตกใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออนี่
อืม
ดูแมวน่าจะกรี๊ดอยู่นะเมื่อกี้
ใช่
โอ้โห คุณสามีนางเล่นมุกบอกว่าแมวอะเนาะที่เขาบอกมี9ชีวิตตอนนี้ไอ้เจ้าด็อบบี้ที่บ้านก็คือใช้ไปแล้ว8ตอนนี้เหลือ
โอ้โห
เออ
ชีวิตเดียว <laughs> ตอนนี้คือแบบ
วิ่งเตลิดอะเนาะ
ในคลิปอะค่ะเห็น
ใช่แบบคือมันกลัวมาก
เหมือนมีผู้หญิงอีกคนนึงมาด้วยอะมา
มันกลัวมาก
เอาหมาไปใช่ไหมคะ
ในกล้องวงจรปิดเห็นมีผู้หญิงเข้ามาลากหมานั่นคือเจ้าของหมาเหรอคะ
อะไรนะคะ ใช่เจ้าของคือเขาอะคือเขาก็ไม่กล้าเข้ามาในตัวบ้านนะทั้งที่หมาเขาก็คือวิ่งอยู่ในบ้านเราแล้วอะ
อืม
ค่ะ
เออ
เขาก็แบบพยายามเรียกหมาเขาแต่ว่าแบบหมากับแมวอะเนาะ มันเราก็ไม่โทษหมาเนาะมันของคู่กันอะเหมือนแมวไล่จิ้งจกไล่หนูอะมันเป็นธรรมดาเราคนเลี้ยงสัตว์เราเข้าใจ
อืม
ธรรมชาติของสัตว์แต่ละชนิดดีว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่คือแบบโอ้โหเมื่อวานมันแบบ
อืม
อืม
ชุลมุนชุลเกมากแล้วคือโชคดีคือปกติอ่ะบางทีหนูก็เอาลูกแบบกางแผ่นรองคลานให้เขาคลานเล่นข้างหน้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดแบบหมาแบบ40
เจียวจ้าวเลยนะ
กิโลมันวิ่งเข้ามาแบบเหยียบกลางหลังลูกเราอะเหยียบหัวเหยียบอะไรเงี้ยคือไม่รู้มันจะออกมาในรูปไหนเลยอะไรเงี้ยค่ะก็แบบโอ้ยแบบ ปั่นป่วนมาก
โอ้แล้วหลังจากนี้จะทำยังไงอะนาตาลีจะแก้ไขปัญหายังไง
ก็คือ เมื่อวานนะคะก็คือได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อะไรนะตัวเจ้าของสุนัขอะค่ะเขาก็ยินยอมยินดีที่จะรับผิดชอบค่าเสียหายเนาะให้เราเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยก็คือคุยกันเคลียร์คือไม่ได้โกรธไม่ได้มีการแบบคือด่าทอว่าร้ายอะไรกันนะคือเราก็คุยกันดีๆด้วยเหตุผลว่าคือเราก็ให้ข้อคิดเขาในการเลี้ยงสุนัขว่าการเลี้ยงหมาเนี่ยคือไม่ว่าจะหมาเล็กหมาใหญ่พันธุ์ดุพันธุ์
ค่ะ
friendly เนี่ยคือขึ้นชื่อว่าเป็นหมาเนาะหมาแมวอย่างเงี้ยมันไม่รู้หรอกบางทีมันไม่กัดเจ้าของมันอาจจะกัดคนอื่นหรือในช่วงบรรยากาศที่มีสิ่งเร้าอย่างมีแมววิ่งหรืออากาศร้อนหรือมันหงุดหงิดติดสัตว์อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้มันกัดเมื่อไหร่ก็ได้คือ
อืม
เราเลี้ยงสัตว์เรารู้อ่ะมันมีหลากหลายพฤติกรรมอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะใช่แต่ว่าเขาก็รับฟังนะเขาก็เข้าใจว่าในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราคนเป็นแม่เราก็ตกใจก็คือโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแมวเราไม่ตายหรือแมวเราไม่หายไปอะไรเงี้ยประมาณนี้
หมู่บ้านจัดการไงต่อครับ
อืม
เออทางก็คือได้แจ้งทางผู้จัดการหมู่บ้านไปแล้วก็ทางคณะกรรมการหมู่บ้านไปคือเราก็อยากให้มีคนกลางได้รับทราบเรื่องราวอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเออเราแบบไปคุยกับเขากันเองอย่างเงี้ยค่ะตอนที่เราไปคุยกับเขาที่บ้านคือเราก็เชิญผู้จัดการหมู่บ้านไปด้วยให้ไปร่วมรับฟังอะไรประมาณนี้ใช่
เนาะแต่เคลียร์ก็
ก็มีคนกลางไปฟังด้วย
เนาะ ก็จบกันด้วยดีเนาะ
ใช่ ก็คือจบกันด้วยดีคือหนูไม่ได้โกรธเกลียดหมานะคือเราเป็นคนรักสัตว์มากกับไอ้เจ้าตัวนี้สมัยตอนที่ท้องอ่ะก็คือยังเขาก็ยังเคยแบบว่าเออวิ่งมาที่บ้านเราก็ยังเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่ได้มีแบบไม่ได้โกรธอะไรอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราตกใจแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนเราเลี้ยงหมามันต้องเอาหมาให้อยู่อ่ะยิ่งโดยเฉพาะหมาใหญ่หนัก40กว่าโลเงี้ยเราต้องมี
อืมอืมอืม โอ้โห
power ในการที่เราจะควบคุมหมาถ้าเราบอกให้หยุดคือมันต้องหยุดอ่ะเออหรือเราต้องมีเชือกจูงต้องอะไรอย่างเงี้ยคือต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็โชค
ดูแลมัน อืม
อืม
ดีอย่างที่บอกว่าเออไม่มีใครบาดเจ็บอะไรเงี้ยใช่
ค่ะ
เนาะแต่ธรรมชาติโกลเด้นหลายคนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาในไลฟ์นะด้วยความโอเคละจะ
อืม
ค่ะ
friendly หรือไม่ friendly ก็แล้วแต่ก็ต้องดูแลคนเม้นต์เข้ามาบอกโกลเด้นชอบเด็กคือมัน friendly มากใช่ไหม
ค่ะ อุ้ย หนูจะบอกว่าโกลเด้นน่ะโกลเด้นสายโหดก็มีนะหนูเคยไปงานหมาโกลเด้นแบบฟัดกับหมาเล็กอีกตัวหนึ่งแบบ
เออเออเออ โอ้โห
ยังติดตาคือแบบว่าน่ากลัวมากคือเข้าใจนะเพราะว่าสมัยตอนอยู่บ้านเก่าอ่ะก็เคยเลี้ยงโกลเด้นก็คือรู้ว่าเป็นหมาที่น่ารักแต่คืออย่างที่บอกอ่ะบางทีอย่างเรามีลูกเล็กใช่ป่ะคะอย่างที่บอกคือบางทีเขาอยากจะเล่นหรือกับแมวอย่างเงี้ยเขาอยากเล่นอ่ะแต่เขาไม่รู้แรงเขาหรอกโกลเด้นนี่คือกระโจนทีคือเราหงายอะถ้าแบบ
อืม
อืม
ลูกเล็กหรือเราอุ้มลูกเรา แบบ balance เราไม่ดีหรืออย่างกับแมวคือเขาจะเล่นแต่แมวอ่ะมันช็อกตายได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่อยากให้มันเกิดความสูญเสียไง
อืมอืม
มันไม่อยากจะจินตนาการไปถึงขั้นนั้นหรือแบบถ้าโชคไม่ดีไอ้เจ้าโกลเด้นตัวนี้วิ่งเข้าไปในบ้านคนที่เขาไม่ได้รักสัตว์อ่ะ
อืมอืม
เขาแบบทำ
อืม
ก็กลัวเนาะ
อะไรหมาคุณขึ้นมานี่มันไม่โอเคอ่ะแบบแล้วในหมู่บ้านมันก็มีรถวิ่งไปวิ่งมาเกิดหมาเขาวิ่งข้ามถนนไปมาคุณไม่ใส่สายจูงอะวันหนึ่งหมาคุณโดนรถชนตายขึ้นมาคนที่ไปชนมันก็รู้สึกผิดอ่ะมันไม่โอเคอะไรเงี้ยมัน อันตรายอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นะ
อืม
ขอบคุณน้องนาตาลีนะมาเล่าประสบการณ์สู่กันฟังนะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลย ได้เลยค่ะ
ขอบคุณจ้า
ครับ
รักษาสุขภาพนะค
เช่น
เช่นกัน
ะ
กันจ้าขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ